โอ้ยแต่แล้วยังมีสามี
ค่ะ อนุญาตหน่อย
แล้วมันจะมีกระเป๋าเล็กอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวตุ้ยค่อยร้องตอนออกเบรกนะออกลารายการ เพลงอะไรอยากกลับไปหลับ
ครับไปหลับ
โอ้ยเพิ่งตั้งใจดู MV เพิ่งรู้อ่ะ ตายเออ
นี่พี่ ได้มา อ๋อ พี่เจอกระเป๋ายัง
กระเป๋าสี
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละงานกระเป๋าที่ออฟฟิศ ไม่เป็นไรหรอกปล่อยไว้งั้นของพี่ กระเป๋าอุปกรณ์
อ๋อเหรอพี่ อ๋อได้ครับ โอเคพร้อม
อยากกลับทิ้งท้ายด้วยนี้สักคืน
ไปหลับ
อ่ะ เล็งเลย
นะครับหลับ
เล็งเลยเอามุมไหน
มืดปะวะ นั่งเนี่ย
ย้อนแสง
ย้อนแสง
ย้อนนะ
ตัวนี้
เข้าไปทางนี้
เอาหลังเขียวดีกว่า
ต้องเข้าไปหลัง
งั้นเอาโต๊ะนี้ เขียวแล้วเขียวจบ
เอาออกตัวนะนี่เป็นใครเหรอ
ชิวๆไหม
งั้นเดี๋ยวแฟนคลับค่อยเข้าตอนท้ายๆเนาะตอนที่ตุ้ยเล่นกีตาร์ดีกว่าตอนคุยก็คุยกันสองคนไปก่อนเนาะ
โอเคครับ
ระวังยังถอยเลยไปนู่นน่ะ
เฮ้ยระวังนะเว้ยแจ็ค
กล้องอยู่คนถ่ายลงไปนู่น
เออขอให้กล้องอยู่ก่อนครับ
เล็งเพลินไปหน่อย
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
โก้เดี๋ยวถอยไปถอยมาตก
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ถอยไปทั้งคู่
เข้าด้วยกันไหมล่ะ เข้าไปไหมล่ะสิ แม่งเลย
โอเคนะคะเสียงเงี้ยแซวได้นะ
ได้ฮะ
เราอยู่ใกล้สนามบินเลยครับ
ครับใกล้นั่ง
ขอรับที่หน้าพี่เอกแล้วเดี๋ยวค่อยวายออกมาได้ไหม เออไม่พักเที่ยงกันเนาะ
ได้ไหม
ข้าวบ้าง
แม่นไฟบังคับแบบงั้นพี่ก็บอกให้เขาหยุดยิงซึ่งพี่ก็ไม่ควรเพราะเขามีปืน
ชัดมากเลยใช่ไหม
ชัดเจน
ทำอะไรไม่ได้
มากเลยนะเนี่ย
เรื่องนาจะเดินไปบอก แต่เขามีปืนนะ
แต่หนูก็อยากบอกนะ
พี่ให้พี่ทหาร
พี่ครับเออทหารนะ
บอก
พี่คะถ้าเกิดว่าหนูจะขอหยุดยิง5 นาทีได้ปะคะ ไม่ได้เลยใช่ปะคะเขาไม่พักเที่ยงทานข้าวกันนะคะ เขาไม่ทานข้าวเลย
เหรอไม่พักเที่ยงหรอกพี่
หยุดไม่ได้ด้วยอ่ะไม่เป็นไรคุยก็คุย
ได้บรรยากาศ
ราบ11ไงอยู่ทหารไง แต่เมื่อกี้ตอนเราขับนะ
แต่เขาเดินไปลอง ไปถามให้ 5 นาทีสั่งหยุดยิงเหรอ
สั่งหยุดยิง
คำมันคุ้นๆแล้วสั่งหยุดยิง
หันมายิงกัน
กระชับพื้นที่สั่งยิงได้ละ
กระชับ
หนักกว่าเรา
ยิ่งรัวหนัก
รัวใหญ่
พี่คนคุมเสียงทำหน้าแบบรับสภาพมาก ยิงไปยิงกันไป
อยากยิงไป
แจ็ค นี่
เป็นรอบของเขาพอดี ไม่ยิงรัว